สรุปหนังสือรวยขึ้น 10 เท่า ชีวิตดีขึ้น100 เท่าใน 1 ปี EP 2 บทที่ 7 โลกอันไร้ขอบเขตแห่งศักยภาพ ความเครียด ความทุกข์ ความเศร้า ความวิตกกังวล มันมีมากขึ้นภายในใจ ก็ต้องหาทางระบายและขับมันออกไป เพื่อไม่ให้มันสะสมจนถึงจุดที่ปะทุออกมาที่ร่างกายและจิตใจไม่สามารถควบคุมได้ต่อไป ความสุขก็เช่นกัน เมื่อมันมีมาก ก็จงรู้จักแบ่งปันให้กับผู้อื่น คนรอบข้าง คนที่รัก แต่ก็อย่าให้มากจนหมด ไม่เหลือไว้สำหรับตัวเอง ความสามารถและศักยภาพของเราก็เช่นกัน เมื่อมันมีมากพอที่จะก่อให้เกิดประโยชน์ได้แล้ว ก็ต้องแสดงออกมันออกมา นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ต่อตัวเองและคนรอบข้างอย่างเต็มที่ มิฉะนั้นมันก็จะกลายเป็นเพียงสิ่งที่ไร้ประโยชน์ ด้อยคุณค่า มีความรู้แต่ไม่เคยบอกใครให้ได้รับรู้ แม้มันจะไม่หายไป แต่มันก็ไม่เกิดประโยชน์สิ่งใดขึ้นมา คนที่ปรากฏอยู่ในความทรงจำของคนทั่วโลกว่า เขาเหล่านั้นได้สร้างคุณค่าที่ยิ่งใหญ่จากสิ่งที่เขาคิดและศักยภาพที่เขามีให้เห็นกันอยู่มากมาย เช่น อับราฮัม ลินคอล์น ประธานาธิบดีคนที่ 16 ของสหรัฐอเมริกา ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่ง ประสบความสำเร็จในการนำพาประเทศพ้นสงครามกลางเมืองอเมริกา และเขาก็ยังนำไปสู่การเลิกทาส สร้างความมั่งคั่ง แข็งแกร่งให้กับรัฐบาล ตลอดจนส่งเสริมเศรษฐกิจและการเงินให้ทันสมัย หรือมาร์ติน ลูเทอร์คิง ผู้ทำให้การเหยียดสีผิวหมดไปจากอเมริกา ไม่ว่าจะเป็นใครทุกคนล้วนใช้ความสามารถและศักยภาพที่มีอยู่ในตน ในการสร้างสรรค์สิ่งที่เป็นประโยชน์กับตนและโลกทั้งสิ้น ความพยายามและศักยภาพที่พวกเขาได้ทุ่มเทและทำออกมา แม้ร่างกายจะไม่ได้อยู่ในโลกนี้แล้ว แต่เจตนารมณ์และสิ่งที่ทำก็ยังคงได้รับการสานต่อจากคนรุ่นต่อรุ่น เพราะสิ่งที่พวกเขาทำไว้มันมีคุณค่ามากกว่าการมองข้ามไป และบุคคลเหล่านี้ก็จะก้าวขึ้นมาเป็นคนที่ประวัติศาสตร์ต้องจารึกเอาไว้ ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่าย ปัญหาอุปสรรคที่ผ่านเข้ามาย่อมต้องมากกว่าเราตอนนี้แน่นอน อุปสรรคเหล่านั้นมันก็มีทั้งแบบที่เราคาดไม่ถึงและไม่เคยรู้มาก่อน ตราบจนกว่าผลที่มันย้อนกลับมา จึงจะได้เข้าใจว่าเป็นเช่นไร อนาคตข้างหน้าบนเส้นทางที่ยังต้องเดินต่อไป เราก็ต้องมีความพร้อมทั้งร่างกาย มันสมองและจิตใจ เพื่อรับกับปัญหาและอุปสรรคแบบที่เราคาดไม่ถึง ว่ามันมีตัวตน ไม่ใช่ความทุกข์ยากทางร่างกาย ไม่ใช่ความเครียดทางจิตใจ ไม่ใช่สิ่งที่คอยบั่นทอนปัญญา แม้กระทั่งอะไรก็ตามที่เรียกว่าปัญหา แต่มันจะเป็นเรื่องของความสุข ความสบายกาย สบายใจ ความนิยมชมชอบ ชื่อเสียงและเงินทอง ที่ต่างพากันหลั่งไหลเข้ามาหาเราให้ได้ริมลองความหอมหวานของมันอย่างเต็มที่ และสิ่งเหล่านี้จะทำให้เราลืมเป้าหมายที่แท้จริงไปหมดสิ้น ยอมเลือกเดินไปในทางที่ผิด แล้วยอมให้เราทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มันมา และมอบศักยภาพทั้งหมดที่มีให้กับความเห็นแก่ตัวของเราอย่างตั้งใจ ดังนั้นเราจะต้องพร้อมที่จะเดินบนเส้นทางที่ไกลแค่ไหนไม่รู้ ด้วยสมอง ด้วยจิตใจที่มั่นคง แข็งแกร่ง พร้อมที่จะเชื่อและยึดมั่นในสิ่งที่ถูกที่ควร เข้าใจธรรมชาติของความเป็นไปได้ในทุกสิ่ง การเปลี่ยนแปลง ความไม่แน่นอน ความไม่มั่นคง ความไม่ใช่ของของเรา ไม่มีใครที่จะเป็นเจ้านายตลอดชีวิต และไม่มีใครที่จะเป็นลูกน้องตลอดชีวิตเช่นกัน มันเป็นเรื่องธรรมชาติ แต่เราสามารถเลือกทางเดินที่เป็นของเราได้ เรื่องที่จะมอบพลังกาย พลังใจ และใช้ศักยภาพไปในทางหนึ่งทางใดที่เราเลือก จะสร้างชีวิตของเราให้มีดุลยภาพมากขึ้น และแบ่งปันความสุขให้กับคนรอบข้างได้อย่างไร ด้วยศักยภาพที่เรามีอยู่ บทที่ 8 ฉันรู้จักตัวเองดีแล้วหรือ นั่นสิ แล้วเราจะไม่รู้จักตัวเราเองได้อย่างไร คงมีคนพูดคำพูดนี้ใช่ไหมคะ การที่จะรู้จักอะไรดีก็เพราะว่าเรามีข้อมูลของสิ่งนั้น ยิ่งมากก็ยิ่งบอกได้มาก แต่การรู้จักแค่ข้อมูลของสิ่งนั้น ไม่มีใครไม่รู้หรอกว่าตัวเองเป็นใคร เกิดวันไหน อดีตเป็นอย่างไร ทุกคนย่อมรู้ แต่จะมีสักกี่คนที่รู้ว่าตัวเองเป็นใคร และใครคนนั้นเกิดมาเพื่ออะไร เราเคยคิดไหมว่าเราเกิดมาทำไม สิ่งที่เป็นอยู่นั้นเพื่ออะไร และอยากทำอะไร เพื่อตอบคำถามนั้นบ้าง บางคนเกิดมาเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ บางคนเกิดมาเป็นนักแสดงเพื่อให้ความบันเทิง บางคนก็เกิดมาเพื่อทำตัวเป็นเด็กตลอดชีวิต แต่มันก็ไม่สำคัญเท่ากับเมื่อเกิดมาแล้ว ได้ค้นหาและเรียนรู้ตัวเอง ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญ เราจะอยู่อย่างไร้จุดมุ่งหมายตลอดชีวิต หรือมีบทบาทหน้าที่มากเกินไปในสังคมไม่ได้ เพราะเราไม่รู้เลยว่า ตัวเองเป็นใคร มีสิทธิ์และหน้าที่ใดที่ต้องได้รับและต้องทำ สถานภาพของเราจะต้องมาจากที่เราเลือกเองและสังคมมอบให้ การทำบทบาทนั้นให้ลุล่วงและเกิดคุณค่า จึงจะทำให้เรารู้ว่า แท้จริงแล้วเราเกิดมาเพื่อทำสิ่งใด การมองหาตัวเองและคุณค่าของตัวเองนั้น จะต้องเริ่มจากทำความเข้าใจในบทบาททั้ง3สิ่งนี้ก่อน นั่นคือ ครอบครัว สังคม และตัวเอง บทบาททางครอบครัว บทบาทที่ถูกกำหนดให้เราเป็นและให้เราเลือก เมื่อเกิดมาเราจะต้องเป็นลูก เมื่อโตขึ้นมาเราต้องเป็นพ่อแม่ เมื่อลูกของเรามีลูก เราก็จะกลายเป็นปู่ย่าตายาย แต่เราก็สามารถเลือกได้ว่าต้องการหรือไม่ หากไม่ต้องการเป็นพ่อแม่ เราก็ยังคงเป็นลูก เป็นน้า เป็นอาได้เช่นเดิม นั่นคือขึ้นอยู่กับความต้องการของเรา และแต่ละบทบาทเราก็มีหน้าที่ตามนั้น บทบาททางสังคม เป็นบทบาทที่มีขนาดและความรับผิดชอบมากขึ้น การอยู่ในสังคมหมู่มาก ก็ต้องมีบรรทัดฐานที่ชัดเจน มีกฎหมายที่ใช้ในการควบคุม ให้ทุกคนรู้จักฐานะ สิทธิและหน้าที่ของตัวเอง ไม่ล่วงเกินบุคคลในสังคม ทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจ บทบาทในฐานะบุคคล เป็นบทบาทที่เราเลือกเอง ต้องการเป็นหรือไม่เป็นสิ่งใด เลือกเป็นคนดี คนเลว เป็นหมอ เป็นพ่อค้า เป็นเจ้าของธุรกิจ ก็เป็นอิสระของเราในการเลือก ภายใต้ข้อจำกัดและขีดความสามารถของเราเอง มันเป็นบทบาทของเราและสิ่งนี้สมควรจะเป็นสิ่งที่เราทำมันได้ดีที่สุด เพราะเราเป็นคนเลือกเอง บทบาททั้ง3อย่างที่ได้พูดมา จะเป็นสิ่งที่บ่งบอกสิทธิและหน้าที่ของเรา ว่าจะต้องทำอะไร จะต้องได้รับสิ่งใด บ่งบอกถึงตัวตนการมีอยู่ แสดงให้เห็นถึงคุณค่าในแต่ละบทบาทที่เราต้องแสดง การสร้างคุณค่าที่ดีที่สุด ต้องประเมินจากตัวเราก่อน เมื่อเรารู้จักตัวเราเอง เรียนรู้และเข้าใจสิ่งที่ต้องการ การทำหน้าที่ของตัวเองอย่างไม่ขาดตกบกพร่อง ก่อให้เกิดประโยชน์ที่สามารถขยายไปสู่ระดับครอบครัว ซึ่งต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้น และสร้างคุณค่าที่มากขึ้น ที่ไม่ใช่แค่ตัวเองอีกต่อไป และพัฒนาคุณค่านั้นไปสู่ระดับต่างๆของสังคม เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้อื่น เท่านี้เราก็จะรู้คำตอบว่า ตัวเองเป็นใคร และใครคนนั้นเกิดมาเพื่ออะไร บทบาทที่แตกต่างกัน มักจะสร้างคุณค่าที่แตกต่างกัน ถ้าบุคคลนั้นเรียนรู้ที่จะทำมันจริงจัง บทที่ 9 ใครกำหนดว่าฉันต้องเชื่ออย่างนั้น เช่น เป็นลูกผู้ชาย ต้องแมนแมน กินเหล้าสูบบุหรี่ เป็นเรื่องธรรมดา เป็นหญิงต้องมีกิริยาวาจาเรียบร้อย เรื่องเที่ยวเรื่องดื่มไม่ได้เด็ดขาด เป็นนักเรียนก็ต้องตั้งใจเรียนสิ กิจกรรมอะไรพวกนั้นไม่ต้องทำหรอก เป็นแค่พนักงานกินเงินเดือน ไม่ต้องเสนอความคิดเห็นหรอก ก้มหน้าก้มตาทำงานต่อไป สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่สังคมกำหนดขึ้นมา และใช้บังคับเราทั้งทางตรงและทางอ้อม ลองคิดดูสิว่า ตั้งแต่เราอยู่ในท้องแม่ แม่ก็บอกว่า อย่าดิ้นสิ แม่เจ็บนะ หรือพอเราโตขึ้นมาแม่ก็บอกว่าจะต้องเข้าโรงเรียนนะลูก ครูก็สอนให้ทำทุกอย่าง ต้องไหว้ ต้องพูดแบบนี้นะ ต้องเดินแบบนี้นะ คิดแบบนี้นะ เหตุผลก็คือแบบนี้คือสิ่งที่ถูกต้อง ถ้าทำแบบอื่นก็ถือว่าผิด ต้องโดนตี พอโตขึ้นก็ต้องเลือกคบคน เลือกเข้าสังคม และเมื่อเราเลือกสังคมและคนรอบข้างแบบไหน โอกาสที่เราจะเป็นแบบนั้นก็มีมาก ถ้าเราอยู่ในสังคมแบบไหน เราก็ต้องเชื่อแบบนั้น ถ้าอยากจะมีความเชื่อแบบใหม่ ก็ต้องไปอยู่ในสังคมที่ต่างออกไป เพราะว่าสังคมครอบครัว คนรอบข้าง ก็จะคอยทำหน้าที่เป็นเครื่องหล่อหลอมความเชื่อและความคิดของเรา แต่ตัวเราสำคัญที่สุด หากเราเรียนรู้ในสิ่งที่ถูกต้อง มองในเส้นทางที่ดีงาม เลือกในสิ่งที่คิดว่าดีแล้ว ต่อให้ใครเอาช้างมาฉุด เราก็ไม่ตกต่ำไปกว่าที่เราตั้งใจ เพราะฉะนั้นจงเลือกคบคนที่จะส่งเสริมให้เราเป็นคนดี เมื่อใดที่ความเชื่อและความนึกคิดของเราแข็งแกร่งดุจภูผา เมื่อนั้นแม้พายุจะโหมกล้าเพียงใด ภูผาก็ไม่อาจจะลู่ตามลม บทที่ 10 ไม่มีใครเหมือนเรา เพราะเราไม่เหมือนใคร หลายคนคงเคยได้ยินได้ฟังประโยชน์เหล่านี้กันมาบ้างนะคะ ทำไมไม่ทำตัวให้เหมือนพวกพี่ๆเขาล่ะ คนนั้นเขาเก่งจัง ฉันอยากเป็นแบบเขา ทำไมฉันหุ่นไม่ดีเหมือนเธอสักที อยากสวย มีเสน่ห์เหมือนคนนั้นจัง เคยถามตัวเองไหม ทำไมต้องอยากมีสิ่งที่คนอื่นมี ทำไมต้องอยากเป็นเหมือนคนอื่น ทั้งๆที่เรามีชีวิตเป็นของตัวเราเอง มีร่างกาย มีแรงใจ มีความคิด มีความฝัน แล้วทำไมเรายังต้องอยากเป็นเหมือนคนอื่น อยากได้อยากเป็น แล้วชีวิตจะดีกว่าที่เราเป็นตอนนี้ไหม จะมีความสุขกับสิ่งที่อยากได้นั้นไหม หรือเรามองว่า ตัวเราเองตอนนี้ ไม่ดีพอ เป็นคนไร้ค่า ไม่เก่งพอ เราด้อยค่าปานนั้นเลยหรือ จำไว้ว่าเราไม่ได้ไร้ค่าหรือด้อยไปกว่าคนอื่น ทุกคนย่อมมีความแตกต่างกัน ตัวเราก็ต่างจากคนอื่น มีดีต่างกัน เก่งต่างกัน ทำอะไรได้แตกต่างกัน ทั้งนี้เพื่อให้คนแต่ละคนกลายเป็นคนที่ไม่เหมือนกัน เป็นตัวของตัวเอง เป็นสิ่งที่แต่ละคนอยากเป็น แล้วทำไมเรายังไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง บางคนอาจต้องการต้นแบบ ซึ่งการมีต้นแบบก็เป็นเรื่องสำคัญ เพราะบางครั้งการใช้ชีวิตเพื่อก้าวไปข้างหน้าให้ประสบความสำเร็จ ก็จำเป็นต้องมีต้นแบบเพื่อเป็นแบบอย่างไม่ให้เราเดินออกนอกลู่นอกทาง ต้นแบบจะเป็นแนวทางให้เราทำหรือคิดตามแนวทางที่คนสำเร็จทำไว้แล้ว เราก็จะสามารถประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้น แน่นอนว่ามันต่างจากการเลียนแบบที่เราอยากเป็นแบบคนนั้น อยากเก่งแบบคนนี้ การเลียนแบบก็แค่อยากเหมือน ซึ่งมันเกิดขึ้นไม่ได้หรอก และมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีด้วย จงเป็นตัวของตัวเอง นั่นแหละดีที่สุดแล้ว เพราะเราไม่สามารถกลายเป็นใครได้ ด้วยการเลียนแบบ แต่เลือกที่จะเป็นตามแบบอย่างของเราได้ หากเราต้องการ บทที่ 11 อดีตก็คืออดีต ทุกคนเกิดมาย่อมต้องมีสิ่งที่ต้องทำ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียน การทำงาน การเป็นคนดี การมีครอบครัว การเป็นผู้ใหญ่ หรือการเติบโตขึ้น เป็นคนหนึ่งในสังคม และเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อก้าวเดินมาบนเส้นทางนั้น บางครั้งก็อาจจะสะดุดและผิดพลาด เมื่อผิดพลาดแล้วก็ต้องแก้ไขปรับปรุง และพยายามทำครั้งใหม่ให้ดีกว่าเดิม ความผิดพลาดในอดีตที่ได้รับการแก้ไข จะนำไปสู่ความก้าวหน้าในอนาคต และเราสามารถที่จะนำความล้มเหลว และสิ่งที่พลาดพลั้งในอดีต กลับมาเป็นบทเรียนที่ล้ำค่า เป็นสิ่งที่มีความท้าทาย หรือแม้แต่เป็นบทลงโทษ เพื่อให้เราไม่ทำผิดพลาดซ้ำอีกเป็นครั้งที่สอง ความคิดหรือทัศนคติที่มันฝังรากลึกอยู่ในเรื่องราวของอดีต ความผิดพลาดที่เคยมี เรากลับไปแก้ไขมันไม่ได้ ถ้าเราจมอยู่กับมัน เราก็ก้าวไปข้างหน้าไม่ได้ อย่าปล่อยให้อดีตมาทำร้ายเรา เพราะมันจบไปแล้ว อดีตจะมีพลังและทำร้ายเราได้ก็ต่อเมื่อเราคิดถึงมันให้ค่ามัน เราต้องเปลี่ยนแปลงความคิด เราต้องก้าวไปต่อ ความสำเร็จทุกอย่างในชีวิตล้วนแล้วแต่ต้องเรียนรู้ประสบการณ์จากอดีตทั้งสิ้น แต่เราไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้ ถ้าหากให้การเรียนรู้นั้นกลายเป็นตัวฉุดรั้งและทำลายความเชื่อของเรา จงมองไปข้างหน้าอย่างมั่นคง เมื่อเจออุปสรรคที่ต้องแก้ไขก็ใช้ประสบการณ์ในอดีตที่ได้เรียนรู้และผ่านมา แก้ไขและผ่านมันไปให้ได้ จงจำไว้เสมอว่าชัยชนะมีไว้เพื่อให้คนที่มองไปข้างหน้าเท่านั้น อดีตไม่เคยย้อนกลับไปเปลี่ยนแปลงได้ แต่ทำวันนี้ให้ดีที่สุด เหมือนเป็นการแก้ไขอดีตของอนาคตได้เช่นกัน บทที่ 12 เสียงที่ไม่เคยได้ยิน ชีวิตใหม่ที่เราต้องการจะเป็น ชีวิตที่ไม่มีปัญหาได้จริงหรือ ในเมื่อสิ่งที่เราทำก็ไม่ได้ทำอะไรใหม่ ซ้ำยังทำเป็นเรื่องเดิมๆ ที่เคยเป็นบ่อกเกิดของปัญหาที่ผ่านมา เบื่อหน่ายกับงาน แต่ก็ยังแสวงหาความก้าวหน้าในชีวิต เครียดกับการมีครอบครัว แต่ก็อยากจะมีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ เบื่อความซ้ำซากจำเจ แต่ก็ไม่กล้าเปลี่ยนแปลง แล้วอย่างนี้ชีวิตมันจะดีขึ้นได้อย่างไร เราไม่เคยรู้เลยว่าใจของเราอยากทำอะไร รู้เพียงว่าอยากหนีปัญหาที่อยู่ตรงหน้า แต่เมื่อเราวิ่งหนีไปแล้ว ก็ดันไปหาเรื่องเดิมๆ แต่อยู่คนละสถานที่ เปลี่ยนคน เปลี่ยนตัวละคร และเวลาเท่านั้น ไม่ได้แตกต่างไปจากเดิมเลย ถ้าเราไม่หันหน้ามาเผชิญกับความจริง ปลดปล่อยและให้อภัยตัวเอง ปัญหานั้นจะวนเวียนกลับมาในชีวิตของเรา การปล่อยให้จิตใจไหลไปพร้อมกับกระแสของอารมณ์ที่ไม่มั่นคง ใจเราก็จะคิดและทำงานด้วยความรู้สึก และอารมณ์ในขณะนั้นเป็นที่ตั้ง ไม่มีเหตุผลหรือปัจจัยใดมาเป็นข้ออ้างอิงถึงความเป็นไปได้และความเชื่อถือ มันก็เหมือนการหยิบมีดขึ้นมากรีดในใจของเรา อารมณ์เป็นเช่นไร ความนึกคิดหม่นหมองแค่ไหน ปล่อยให้มันกรีดลึกลงไป สุดท้ายก็ต้องเจ็บต่อไป แต่เมื่อไหร่ที่เราสามารถวางความรู้สึกนั้นลงได้ มีดที่เคยถืออยู่ก็จะหายไปด้วยเช่นกัน การรู้เท่าทันจิตของเรา รู้จักธรรมชาติของความเป็นไปได้ การยอมรับความจริง ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลก อะไรก็เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไม่สามารถบังคับให้มันไม่เป็นไปอย่างที่ใจต้องการทั้งหมด เมื่อไหร่ที่ความยึดมั่นถือมั่นในความคิดและความอยากของเราเจือจางลง ปัญหาและความเครียดก็จะลดลงด้วย มันอาจจะไม่ได้หายไปทั้งหมด แต่มันจะน้อยลง พอให้เราไม่ถูกรัดจนดิ้นไม่ได้ หายใจไม่ออก แล้วเราก็จะพบความจริงที่สำคัญของชีวิตของเราอย่างหนึ่งก็คือ ไม่มีใครหรือเหตุการณ์ใดที่จะทำให้เราพบกับปัญหาและอุปสรรคได้ สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ เราเผลอปล่อยใจของเราให้ไหลไปกับอารมณ์อย่างไม่รู้เท่าทัน การเดินทางในชีวิตที่เหลืออยู่ คือการหยุดฟังเสียงของหัวใจของตัวเองให้ชัด การที่เราฝึกให้ว่องไวต่อความรู้สึกนึกคิดของเรา โดยเริ่มจากการรู้ถึงจิตใจของเราให้ทันกับสิ่งที่เกิดขึ้นในแต่ละช่วงขณะ ใช้การฝึกฝนและอดทนเป็นที่ตั้ง มันอาจจะเป็นสิ่งที่ยากและน่าอึดอัด แต่เมื่อลองทำดู ตามรู้จิต รู้ใจและร่างกายของตัวเอง ว่าทำอะไร อย่างไร ตอนนี้รู้สึกอย่างไร และปล่อยให้มันเป็นไป แค่มีความสุขก็พอแล้ว ร่างกายและจิตใจนั้น คือความเป็นจริงของชีวิต เราแค่หยุดและฟังเสียงของหัวใจที่กำลังบอกอะไรกับเรา เราก็แค่รู้ว่าความคิดกำลังก่อภาวะ สร้างเงื่อนไข ใจกำลังสร้างก้อนหนาแหลมคมขึ้นมา ก็ไม่ต้องรอให้ใครมาบอก มาสอนว่าต้องวางมันลงหรือโยนมันทิ้งไป ลงมือทำเองโดยไม่รีรอ ถ้าครั้งแรกทำไม่สำเร็จ ก็ทำอีก ทำบ่อยๆ จนมันกลายเป็นนิสัย ทำให้มันเป็นตัวเราเอง เพราะทุกคนรักและห่วงใยตัวเองมากที่สุดอยู่แล้ว เมื่อรู้ว่าทำสิ่งใดแล้วไม่ดี ก็ต้องวาง ต้องตัดมันออกไปจากชีวิต สำหรับเนื้อหาใน EP 2 ขอนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สามารถติดตามเนื้อหารวยขึ้น 10 เท่า ชีวิตดีขึ้น100เท่าใน 1 ปี ใน EP ถัดไปค่ะ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง AY Inspire นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ